สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระยอดขุนพลอยุธยานะคะสำหรับองค์นี้เป็นพระใหม่ค่ะ เป็นพระกล่องแล้วก็ออกโดยรัชกฤษสถิรานนท์นะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายค่ะ สำหรับพระองค์นี้นะคะ โดยรวมสมบูรณ์ แต่ว่าด้านหลังก็จะมีรอยบิ่นนะคะ อยู่เล็กน้อยนะคะ เมื่อเทียบขนาดกับเหรียญ10 บาทก็จะเห็นว่าองค์พระนี่สูงกว่าเหรียญ10 บาทไปเท่าตัวนะคะ ไปเกือบเท่าตัวก็จะเห็นว่าเหรียญ10มีความสูงแค่ครึ่งเดียวขององค์พระนะคะ เขามีกล่องมาด้วยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปพร้อมกับ ID Line และเบอร์โทรศัพท์อิ่มอยู่ติดกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ